Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเค้กวันเกิดนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
ผมเชื่อว่าวันนี้พวกเราทุกคนรู้สึกดีกันมากๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่มาวันนี้ก็รู้สึกดีไม่ต่างจากพวกเรา ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆครับ
ใช่ ขอบคุณนะครับ
ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับ ในเรื่อง TimeTheSeries ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับนะครับ ก็อยากจะบอกว่า วันนี้ เป็นแฟนมิตครั้งแรกของผม แล้วผมอ่ะ อยากจะขอโทษทุกคน แล้วที่ผมตื่นเต้นมาก แต่ ผมมาเตรียมตัวมาอย่างดีเลยครับเมื่อวานเนี้ย เพราะว่าผมเห็นพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะตั้งใจมากที่จะ มาโชว์มาทำโชว์ในวันเนี้ย ผมรู้สึกได้ว่าทุกคนอ่ะมีความตั้งใจที่จะ ต่อยอดและพัฒนาในการ เล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย ให้ทุกคนอ่ะ ผมจะพูดว่าอะไรอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกได้ว่าทุกคนน่ะตั้งใจมากครับ แล้วผมก็ จะตั้งใจอย่างเงี้ยไปตลอดเพื่อให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยโด่งดังและให้แฟนคลับว่า เอ็นดูน้องๆทุกคนพี่ๆพี่ๆทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ถึงผม จะพูดไม่เก่ง ก็ รู้สึกได้ว่าอบอุ่นมากเลยครับที่มาในวันนี้ และรู้สึก ภูมิใจในพี่ๆทุกคนเลยครับ ทั้งหก เจ็ด แปดคน ใช่ไหม แล้วก็ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงาน ขอบคุณพี่บอล ขอบคุณพี่กวาง ขอบคุณทุกคนเลยครับที่มาจัดกิจกรรมแฟนมิตในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับด้วยนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ครับ อาจจะมีหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดแต่ผมผมคิดไม่ออก <laughs> เพราะผมเตรียมคำพูดผมมาแล้วแหละ แต่ผมรู้สึกได้ว่า มันเป็นครั้งแรกแล้วผมก็ ผมรักทุกคนนะ ขอบคุณครับ
ให้ความรู้สึกของแคมป์ตอบแทนคำพูดก็ได้